กลับมาแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดง เรื่องนี้ไปดูเหตุฟ้าผ่าที่นำมาซึ่งเรื่องประหลาดคาดไม่ได้เลยล่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกิจโชติธนเดชบดินทร์เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมากำลังเดินทางกลับบ้านมีลมพายุแรงและฝนตกหนักมาก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงรถคันนี้ขับมาเจอกับฝนตกหนักครับและฝนฟ้าคะนองลั่นเลยก็เลยตกใจชะลอรถแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับ เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้ยไฟช็อตไฟระเบิดโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆขับรถมาอยู่ดีๆเจอฟ้าผ่าตรงหน้าเลยครับเอาดูกันอีกทีครับ นี่ครับชะลอรถอยู่เฉยๆฟ้าก็ผ่าลงมาอย่างนี้เลยครับ โอ้ โอ้โห อย่างกับในหนังแน่แต่ขอโทษครับไม่ใช่หนังครับเรื่องจริงครับเอาดูกันอีกที โอ้ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเหตุการณ์ฟ้าผ่ากลางถนนครั้งนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายแม้แต่คนเดียวแต่หลังจากที่ฝนหยุดตกครับช่างที่มาซ่อมไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ไฟได้อีกครั้งหนึ่งกลับโดนไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตไปหนึ่งราย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ได้มีฟ้าผ่าลงมาที่สายไฟแรงสูงทำให้สายไฟแรงสูงขาดและเกิดการระเบิดขึ้นหลายครั้ง หลังจากพายุได้สงบลง ผมก็ได้มาทราบข่าวภายหลังว่าได้มีเจ้าที่ไฟฟ้าได้เข้ามาซ่อมไฟและเกิดพลาดท่าโดนไฟดูดและได้ตกลงมาเสียชีวิตครับ
เรื่องนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากระวัง
ขอขอบคุณคุณธนกิจโชติธนเดชบดินทร์จังหวัดนครราชสีมาเรื่องฟ้าผ่าสายไฟ